You go and camp without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the best.
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่แก่งกระจานนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราจะไปพักอีกที่หนึ่งนะครับ แต่เผอิญว่า พี่เพียวกับพี่หน่อยที่ไปที่แก่งทามกับเราต้องการที่ที่มีสัญญาณ ก็เลยคุยกันว่าอีกที่หนึ่งที่จะไปก็คือตัว Tamarind Tree เนี่ยน่าจะไม่มีสัญญาณเหมือนกันนะครับ ก็เลยออกมาที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแทนนะครับ ซึ่งเราสองคนก็ไม่เคยมาเหมือนกันก็เลยมาลองดูก็ดีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้ว ซึ่งเติร์กก็ไม่รู้ไม่ค่อยเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้เข้าอุทยานเนาะก็ไม่ได้รู้ค่าใช้จ่ายเขาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันหน้างานแล้วกันนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปชำระค่ากางเต็นท์กันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงจุด ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มากางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์ไอ้นู่นนะตึกมรดกโลกครับพี่ไปติดต่อตรงนู้นเลย
ติดต่อ
อ๋อตึกส้มนี้เลยเหรอครับ
ตึก
อ๋อต้องไปเข้าด้านหน้า
ค่ะ
นี่ข้างหน้านี่
อันนั้นตรงที่อันนั้นน่ะมีจุดคัดกรองค่ะเข้าไปประตูนั้นนะ
โอเคได้ขอบคุณครับ อ๋อ ต้องไปที่ตึกที่เขาเขียนว่ามรดกโลกทางธรรมชาตินะครับ ก็คือตึกนี้แหละ ที่เราจอดรถอยู่แต่เขาบอกให้ไปเข้าจาก ทางข้างหน้าเหรอ อ๋อนี่จุดคัดกรอง พื้นที่คือกว้างใหญ่ไพศาลมากนะฮะมีหลายลานมาก ต้องลงชื่อด้วยนะ ตอนนี้กี่โมงวะ12 จุด เฮ้ย13อันนี้อ๋อมีคนมากางเต็นท์เต็มเลย ติดต่อกางเต็นท์ครับ
คนเอ่ย
2 คนครับ
ค่ะ ห้ามประกอบอาหารนะคะชงชากาแฟหรือมาม่าได้นะคะหรือเอามาทานเองได้ค่ะ
โอเคครับ ครับ ครับผม
290 บาท
290อ๋อค่าเข้าอุทยาน30 บาท ค่าคนคนละ100แล้วก็เป็นค่าอะไรอะ service fee อีก30 บาทต่อคนนะครับ รวมแล้วก็เลยเป็น290อ๋อโอเค ก็ห้ามประกอบอาหารหนักนะครับ จริงๆเมื่อกี้พี่เพียวมาถึงก่อนแล้วล่ะแล้วเราได้คุยกับพี่เพียวไว้พี่เพียวบอกว่า เขาไม่ให้ประกอบอาหารหนักมาสักพักแล้วตามกฎของอุทยานนะครับ อาหารหนักในที่นี้คืออะไรก็คือพวก ผัดทั้งหลายเนี่ยทำไม่ได้แล้วนะครับก็จะทำได้แค่อุ่นอาหารหุงข้าวต้มไข่ต้มมาม่าต้มกาแฟได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นต้มๆหม้อๆที่ไม่ใช่ทำอาหารอย่างสุกี้หรือพวกนี้ทำได้นะครับ เราก็เดี๋ยวกะว่าไปกางเต็นท์เสร็จจะออกไปหาซื้ออะไรซื้อเสบียงมา กินกันแทนละกันเนาะเดี๋ยวไปขับรถหาพี่เพียวก่อนแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้เราต้องให้ห่างเราก็ต้องเอื้อมเอา
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ อ๋อเขาก็จะ ฉีกบัตรฉีกหางบัตรเราไปก่อนนะฮะแล้วก็เข้าไปสู่บริเวณลานกางเต็นท์นะครับ คนมาถ่ายรูปเต็มเลยกับป้ายอุทยานเป็นไฮไลท์อะแหละ ไปไหนก็ต้องมีป้ายอะเนาะ โอ้ลานกางเต็นท์โอ้เยอะมากเป็นโค้งน้ำเลยไม่มีสะพานอยู่ตรงนู้นด้วย ไอ้วันแก่งกระจานที่เขามาถ่ายสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักปะ ใช่ไหมไอ้สะพานนั้นปะ ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่มั้ง
โอ้มีสะพานน่าจะใช่ไม่รู้ใช่ปะวะ โอเค มา เรามาทำภารกิจตามหาพี่เพียวกันนะฮะ พี่เพียวบอกอยู่สุดเลย เกือบถึงไอ้สะพานที่เราชี้กันเลย นี่เริ่มโอ้เริ่มลานกางเต็นท์แล้วตรงนี้สวยตรงนี้สวย เอามาถ่ายรูปกับคุ้งน้ำกว้างๆอ๋อนี่ลานชมวิวห้ามกางเต็นท์นะครับ โอ้ข้างหน้านี่คือห้องน้ำแน่เลยอ้วนใหญ่ๆ นี่ห้องน้ำสีครีมๆใหญ่ๆ พี่เพียวบอกว่าห้องน้ำนี่คือสบายมากนะฮะมีประมาณ40ห้อง ไม่ <laughs> ต้องแย่งกันเข้า ลานสวยเนาะในอุทยานอะ บอกได้เลยว่าน่าจะต้อง so damn hot เพราะไม่มีต้นไม้เลย เจอพี่หน่อยแล้ว ตึ๊บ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  หน้าคุ้นๆเจออีกแล้ว จอดรถเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวน้องปานนั่งทำงานอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำก่อนละกันเพราะตอนนี้ปวดชิงช่องนะครับว่าห้องน้ำที่อุทยานเป็นยังไงแต่ห้องน้ำอุทยานเนี่ยเท่าที่เคยไปมาแล้วก็ได้ยินจากหลายคนไม่ต้องห่วงนะครับห้องน้ำดีดีเวอร์ดีเฟอร์ดีมาก อันนี้คือลานที่เราอยู่ไม่รู้ชื่อลานอะไรเดี๋ยวถามพี่เพียวอีกที <coughs> ลานที่เราอยู่นี่ก็คือ ห้องน้ำอยู่ตรงลานเลยนะครับแค่เดินข้ามถนนมา2เส้นก็คือถนนที่จอดรถ กับตัวถนนท่องเที่ยวในอุทยานนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยกรุณาเปลี่ยนรองเท้าเนี่ยทำไมเหรอทำไมเขาจะต้องตัดรองเท้าให้มันเป็นแบบนี้วะ <laughs> มีใครรู้บ้างไหม มันยังไงกันแล้วมันจะไม่มีคนขโมยหรือไง นะตรงนี้ห้ามล้างจาน อันนี้เป็น โถฉี่รึมเลยนะครับเอ๊ะแล้วตัวห้องน้ำมันคืออันไหนวะ อันนี้เหรอ อ๋อ ห้องอาบน้ำจะอยู่ข้างใน แล้วก็ห้องส้วมโอ้เต็มเลย เยอะจริงสะดวกสบายดีขอโทษครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำธุระส่วนตัวแล้วก็เดี๋ยวจะไปกางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวเจอกันไปกางเต็นท์ก่อน เราไม่เป็นไร
อ๋อวางโปรแกรมปิ้ง
ตกแล้ว ตกหนักเลย <laughs> ดีนะกลางเสร็จกันทันเนี่ย ดีนะ รอด
ชุดใหญ่
เอ๊ะ
ปิดไปหมดเลยอะข้างหน้าไม่อยู่
ใช่ทุกเต็นท์ปิดหมดเลย
แรงมาก
ดูสภาพคนกลางเต็นท์กลางฝน ฉันเอง
ตายแล้วเนี่ย
หัวหลิมไปหมด
เจ้าของไม่อยู่มันกำลังบ่มเพาะท้องช้างอยู่หน้าบ้าน
โอ้ย
มันจะหักแล้วแบบตุ๊บลง
นั่นน่ะสิเราควรไปช่วยเขาไหมพี่ คือเห็นเป็นฟ้าตรงนั้นไหมฮะ โอเคเขาเก็บไว้ล้างจานเลยเหรอพี่ <laughs> เขาก็น่าจะเดินนิดนึงนะ <laughs> จะถึงแล้ว ดูดิ ไม่ว่ามันจะถล่มไหมอะ
น่ากลัว
เนาะ
ไปเรามีคลิปเป็นหลักฐานว่าเราไปช่วยเขา
ขออนุญาตนะครับถ้าพี่เจ้าของเต็นท์มาเห็นคลิปก็คือเรามาช่วยนะกลัวมันถล่มอะเอาฝั่งไหนพี่เอาเลยฝั่งหน้านะ โอเคมันจะตกอีกเปล่าวะ อ่ะไม่รู้ละแค่นี้แหละ <laughs> เออ เปียกเบิดเปียกเบิด โอ้ย แต่ในกลางอุทยานดีนะครับมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครบถ้วนเลย พี่หน่อยก็เลยได้ทำงานอย่างสบายแล้ว
โอ้
ตอนแรกว่ากางเต็นท์เสร็จ จะไปอาบน้ำแล้วก็ออกไปหาอะไรกินนะครับเพราะหิวมาก ไม่ได้ไปไหนแล้วจ้า <laughs> นั่งเคี้ยวมาม่ากรอบอยู่ตรงนี้แหละ
แววตาเป็น
<laughs> เนื่องด้วยอุทยานไม่ให้เราประกอบอาหารนะฮะ
เราก็เลยต้องออกไปหาซื้อกับข้าวเข้ามานะคะ
ใช่ ก็เดี๋ยวจะขับไปข้างหน้าก่อนทางเข้ามาแก่งกระจานเนี่ยแหละครับรู้สึกว่าจะมีร้านค้าร้านขายของค่อนข้างเยอะอยู่ก็ไม่ไกลนะจากลานกางเต็นท์ออกไปน่าจะประมาณสัก 5-10 นาทีก็ถึงแล้วเดี๋ยวจะหาอะไรมาเผื่อพวกพี่เพียวพี่หน่อยแล้วก็พี่วูดดี้กินกันตอนเย็นแล้วก็ลามไปถึงตอนเช้าเลยนะครับ
แต่เมื่อกี้ก่อนเข้ามามันจะมีตลาดอยู่นะคะแต่ว่าฝนตกหนักเขาน่าจะเก็บกันไปหมดแล้ว
ใช่เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปลองดูก่อนเนาะแล้วก็ได้อะไรมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะจ๊ะ มาแวะซื้อของกินตอนเย็นนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเซเว่นนะฮะ ตอนนี้น้องปานได้ไปซื้อ ทะเล ส้มตำไก่ย่างอยู่ สั่งอะไรไปบ้างครับอ้วน
สั่งแล้ว สั่งแล้วเราปลาเผา
สั่งอะไรไปบ้าง
สั่งไก่ย่างปลาเผาส้มตำไทยตำปูปลาร้า ลาบหมูแล้วก็น้ำตกคอหมู
โอเคเยี่ยมตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ก่อนเข้า แก่งกระจานนะฮะมีเซเว่นมีร้านของชำมีทุกอย่างเลย มาแวะซื้อหาอะไรกินตรงนี้กันก่อนได้นะครับ ร้านนี้ที่เราเลือกเพราะดูน่าอร่อยทุกอย่างเลย เออใช่เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำแข็งก่อนดีกว่าน้ำแข็งจะหมดงั้นเดี๋ยว เขาไปซื้อน้ำแข็งตรงร้านนี้ก่อนเขาขับรถไปลงน้ำแข็งก่อนนะ เมื่อกี้ก็แวะซื้อพวกขนมในเซเว่นเรียบร้อยแล้วนะฮะเสบียงวันนี้เราก็พร้อมแล้วยาวไปถึงพรุ่งนี้เลยถ้าซื้อโจ๊กมากะจะทำโจ๊กกินพรุ่งนี้แต่ไม่รู้จะตื่นหรือเปล่า รอดู ขอแวะแป๊บนึงนะฮะเพลินว่าก่อนจะกลับเต็นท์เจอที่หนึ่งสวยมากเดี๋ยวจะให้ดู มันอยู่แบบทางแบบขึ้นสันเขื่อนมาเลยครับ นี่ เชดโคตรสวย ก็เลยว่าเดี๋ยวจะขอถ่ายรูป นิดนึงนะฮะ
นี่นะคะไอ้ สามย่าน ดูแบบอลังการ
มอมขนาดนี้
เฉยๆน่ะ ก็คือคน
เปรี้ยว
<laughs>
คอ รอบที่แล้วตำรวจโทรมา ไอโฟนไปโดนฉุกเฉิน วางไว้ในนี้แล้วมันดีดไปโดน โทรฉุกเฉินหรือเปล่าครับ เคกินข้าว <laughs> เย็นเสร็จพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวก็พาดูลานหน่อยละกันเท่าที่เห็นมาทั้งหมดมี4ลานนะครับลานข้างหลังที่พวกเรากางกันอยู่เนี่ยสุดทางเลยเนี่ยคือลานที่4แต่เขาเหมือนเขาเรียกเป็น A B C D นะ นี่ก็คือบรรยากาศลานนะครับ นี่ลานที่4ที่เราอยู่นะครับก็จะติดน้ำเลยแต่ว่าลงไปเล่นน้ำไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดู มันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับมันเป็น ลานชมวิวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่เขาไม่ได้เปิดให้กางเต็นท์นะครับสวยดีก็คืออยู่ตรงแบบ พอเราเข้ามาจากตรงป้อมที่เขา ตรวจตัวตั๋วเราอะครับ เราก็จะเจอลานกางเต็นท์เลยใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีจุดหนึ่งเป็นเหมือนกับข้ามร่องน้ำอะครับพอข้ามร่องน้ำมาเสร็จเนี่ยเราจะเจอลานลานหนึ่งที่สวยมากคนไปถ่ายรูปเยอะแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้กางเต็นท์นะครับนี่เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็เป็นอีกลานหนึ่งนะครับไม่แน่ใจถ้าเรียงกันเขาน่าจะเป็นลาน C มั้งของเราเมื่อกี้ที่อยู่คือลาน D Dog นะครับ เขามีเขียนอยู่เดี๋ยวขอดูหน่อย ใช่ใช่อันนี้คือลาน C นะครับ ลาน C ก็สวยดีนะดูเป็นธรรมชาติดี อันนี้เป็นลานจอดรถใหญ่ของทางแก่งกระจาน มีนอดิตยาดุลด้วย อยากได้ อ๋ออันนี้ลาน B อันนี้ลาน B นะครับ คือแต่ละลานก็จะมีห้องน้ำเป็นของตัวเองนะครับก็อาจจะต้องเดินข้ามถนนที่รถสัญจรมาจอดข้างทางกันนิดนึง แต่ก็ไม่ไกลนะครับถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยนะ คือเมื่อกี้คุยกับพี่เพียวครับพี่เพียวบอกว่าน่าจะเป็นอุทยานที่กางติดน้ำแล้วพื้นที่กางเต็นท์เยอะที่สุดเท่าที่เคยไปมา ซึ่งก็เห็นด้วย ถึงเราจะไม่ได้ไปแบบหลากหลายที่มากนะครับแต่ก็เห็นด้วย ถึงแล้วถึงแล้วลานชมวิว โอ้ ถ้าได้กางก็คือจะเลิศเลอมากนะครับเพราะว่าทุกที่ที่กางเต็นท์ติดน้ำอะครับทางลาดลงไปจนถึงน้ำอะมันจะมีพวกต้นไม้ขึ้นเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เขาอาจจะกันคนลงไปเล่นนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นลานชมวิวตรงเนี้ยคือมันก็จะแบบโล่งเลยคือถ้าได้กางบนเนี้ยแต่เขาไม่ให้กางนะ คือถ้าให้กางบนเนี้ยปุ๊บอะ ยังไงก็คือถ่ายเต็นท์ไปก็เจอเต็นท์กับน้ำเลย ดูดิ สวยมาก สวยโคตร โอ้ จริงๆกว้างมากแล้วเนี่ยได้ประมาณ20เต็นท์เลยมั้ง สวยเลยอะ เสียดายนะตรงนี้เขาไม่ให้กาง ตรงนั้นคือลานกางเต็นท์แรกครับลาน A เมื่อกี้เราเจอ B C D มาหมดแล้วเนาะ ดูดิสวยอ่ะ อ๋อเขาปลูกไว้เหมือนกันครับพวกต้นไม้พวกนี้แต่แค่ว่ามันยังไม่สูงมากอะเนาะ ดูดิ แก่งกระจาน ก็สวยเลย โอ้ มีโอกาสก็มาลองกางเต็นท์ที่นี่กันดูนะครับอุทยานแห่งชาติ แก่งกระจานค่อนข้าง ดีเลยแหละสวยเลย ถ้าเกิดยังไงก็เพื่อนๆที่ได้ไปแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับว่ารู้สึกยังไงเพราะส่วนตัวเติร์กชอบมากชอบมากๆแต่กลับเต็นท์กันนะ นี่คือบริเวณ ซักล้างทำความสะอาดนะครับคือจุดล้างจานนั่นเองเป็นอย่างนี้ ห้ามยิงปืนด้วย <laughs> ห้ามยิงปืนจุดพลุประทัดโคมลอยในอุทยาน นี่นะครับก็เป็นบริเวณซักล้าง ถือว่าดีนะ นี่วิว โอ้
จำได้นะจำได้นะ
กางเต็นท์น่ะ มันมาทั้งคืนมันคุยเต็นท์ด้วยนะ ใครให้อ่ะเป้า
ใครให้มา เพราะว่าตรงนี้ฟาดกันทุกคน
เคยลองเล่นไหมคะ
ไม่เคย
อ๋อค่ะ
เป็นคนไม่เล่นเกมแบบนี้
ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมมัน ROV นึกว่าพี่หน่อยเล่นอยู่พี่หน่อยไม่เล่น
ไม่เล่น
ขอดู
ดู
ดู stream ตลกดีนะ
ใครอยู่ทีมไหนย้ายไปทีมไหนมันนักเตะเขารู้
เวลามัน มีแซวกัน
<laughs>
ร้อน
อันนี้พี่ก็เหมือนดูอันนี้แหละ
สวัสดียามค่ำนะฮะน้องปานอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดู
มืดแล้วแล้วก็มืดตึ๊บเลยสำหรับแก่งกระจานนะครับที่เห็นสว่างอยู่คือพวกเรามีไฟ <laughs> ข้างนอกคือมืดมาก มองไม่เห็นเลยเลย
อากาศเย็นด้วย
อากาศดีเพราะวันนี้ฝนตกไปแล้วนะครับแล้วก็ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับไม่มีจุดต่อไฟเพราะฉะนั้นใครจะไปก็เตรียมเอามาเองแล้วเราก็ เซอร์ไพรส์นิดนึงที่ power box ของพี่เพียวได้แบตหมดลงไปแล้วนะครับ
เพราะว่าเราเอง
เพราะว่าเราเองที่มาแย่งไฟพี่เพียวใช้ <laughs> แบตหมดไปเลยทีเดียวก็ตอนนี้ก็คือไม่มีพัดลมนะครับแต่ว่าที่นี่ไม่มีแมลง เหมือนที่แก่งทามแมลงเยอะแมลงมาเต็มไฟหมดที่นี่ไม่มีแต่มียุงนะครับ ก็ระวังระวังเรื่องยุงกันดีๆใครแพ้ยุงก็เตรียมยากันยุงเตรียมซอฟเฟลกันมานะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็น ฝีมือของเชฟเพียว เนื้อโคขุนแดดเดียวอร่อยมากฮะอร่อยมาก พี่เพียวบอกพี่เพียวมาแก่งกระจานทุกปีปีหนึ่งบางที2 ครั้งด้วยใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
แต่จริงๆมันสวยนะ
ใกล้เดินทางง่ายแล้วก็ครบ
ครับ แต่ว่าสวยที่เนี่ยแล้วก็ลานพี่เพียวบอกลานนี่คือลาน เรียกว่าติดน้ำที่เยอะ
ยาวตลอดใช่
มีที่ให้กางเยอะที่สุดใช่ไหมครับ
เกือบ2 กิโลอะ
เกือบ2 กิโล
เกือบ2 กิโลโลกว่าๆที่ยาวตลอดเนี่ย
จุได้จริงๆน่าจะเป็น100 เต็นท์นะ
เป็นร้อยใช่พี่บอกเป็นร้อย
เป็น100 เต็นท์นะ
ถ้าเพราะเขาไม่ได้มาทำเป็นบล็อกเลยคุณก็
ใช่ครับ ฟรีตายเอา
มีทั้งบนทั้งล่างใช่ฟรีสไตล์
แต่พี่เพียวบอกพี่เพียวมาทุกครั้งก็ไม่เคยเต็มไม่เคยเห็นเต็มเลยจะเทศกาลจะอะไรก็ไม่เต็มเพราะฉะนั้นจริงๆแก่งกระจานเป็นที่หนึ่งที่ตัวเองตัวคิดว่าน่ามานะ
ห้องน้ำ perfect
อย่าง ใช่ห้องน้ำคือดีมาก พาไปดูห้องน้ำมาแล้วเนาะห้องน้ำดีมากแล้วก็มีทุกจุด เยอะด้วยแต่ละห้อง ห้องน้ำหญิงก็น่าจะเหมือนกันลักษณะน่าจะเหมือนกันเนาะ ก็โดยรวมประมาณนี้อย่างที่บอกไปครับถ้ามากัน2คน290เป็นค่าเข้าอุทยานคนละ100 บาทรถ1คัน30 บาทค่ากางเต็นท์คืนละ30 บาทแต่ตอนนี้ฝนตกอีกแล้วเหรอ <laughs> ใช่ไหมนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่สินะ
290เหรอ
ทั้งหมด290
อ้าว
2คน
อ๋อค่ากางเต็นท์คนละ30 บาทสองคน
2คนก็60แล้วก็ค่ารถอีก30 บาทก็เป็น90แล้วก็ค่าเข้าอุทยานคนละ100 2คนก็290ทั้งหมด
เท่าลานกางเต็นท์เอกชน
เท่าลานกางเต็นท์เอกชนบางที่
เรียกไปแก่งไทม์ก็คนละร้อย
แก่งทำมันคนละ 100ไงแก่งทำคนละ100แต่ก็อย่างว่านะครับอุทยานถ้าเกิดจะมาเข้าพักเข้ากางเต็นท์อะ มันก็ดีตรงที่ว่าลานอุทยานอะ ตัวลานมันดีนะแค่กฎระเบียบที่แตกต่างจากลานเอกชนเฉยๆ แต่ก็ไม่ทุกที่ไม่มีไฟไหมพี่เพียว
อุทยานใช่ไหมทุกที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมีไฟใช่
ใช่ ทุกที่ไม่มีไฟ
ไม่มีจุดต่อไฟ
เพราะว่าตอนนั้นของเตยกับปานที่ไปทั้ง7โค้ด3 ลาน
สามลาน
ลำน้ำน่าน
ลำน้ำน่านใช่
ตอนนั้นเราไม่ได้แบบใช้สายต่อไฟกันเลยก็ไม่ได้สนใจนะว่าที่ไหนมีจุดต่อไฟบ้างก็เพิ่งโอเคเพิ่งรู้วันนี้ว่าอุทยานไม่มีจุดต่อไฟให้บริการเลยนะครับ ก็เตรียมตัวกันมาดีๆว่าแบบจะใช้อะไรก็ที่เอาที่มันเป็นชาร์จมาแล้วใช้ได้เนาะแล้วก็เตรียม power bank กันมานะครับ โอเคก็จริงๆคืนนี้น่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าที่นี่มืดตึ๊บ
อากาศน่าจะ เย็น
นี่ฝนตกอีกแล้วปล่อยๆอีกแล้วคิดว่าน่าจะคืนนี้น่าจะเย็นไม่ร้อนก็โอเคไม่มีพัดลมอยู่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าวันไหนมาที่ฝนไม่ตกอันนี้ไม่ confirm <laughs> ไม่สามารถจริงๆ <laughs> ไม่สามารถบอกได้ว่าจะร้อนแค่ไหน นะและเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพาไปดูวิวโดยรอบกันอีกทีนะครับเดี๋ยวทานนู่นทานนี่นั่งคุยกันสักพักเดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะอ่ะ
Dream as big as the open sky. Take that chance and don't think twice. Spend some time with the ones you love. Find a little faith when times get tough. Listen more than you talk. Don't be afraid to risk it all. Help a friend in time of need. Be exactly who you wanna be. Live, laugh, and love. Smile, give, but never give up. Dream as big as the open sky. Take that chance and don't think twice.
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2นะครับที่ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน สวยมากเลยอ่ะพาไปดู สวยโคตรโคตร โคตรแบบ โคตรอ่ะ ดูดิ เป็นหมอกหมดเลยเว้ยเนี่ย มาไปถึงแบบบนเขาเลย เฮ้ยคือแม่งแบบ คือ เมื่อวานฝนตก ไม่หนักมากทำให้อากาศเย็นทั้งคืน แล้วตื่นเช้ามายังเจอแบบนี้คือ เอ๊ะถูกหวยอ่ะโคตรถูกหวย สวยอ่ะ เป็นแบบ การนอนอุทยานที่รู้สึกว่าสวยที่สุดเท่าที่เคยนอนมาเลยอ่ะ ไม่เคยนอนอุทยานแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันสวยตื่นมาแล้วแบบว้าวซ่าขนาดนี้มาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงหมอกนู้นอ่ะจะมีฟุตแบบเจาะอยู่ มันสวยจริงๆเว้ยสวยโคตร ก็คือแบบไม่มีแดดอะแดดไม่ออกเพราะว่ามีแต่เมฆไม่ร้อนมาก ดีดีดีเดี๋ยวขอตัวไป กินกาแฟก่อนแล้วกันเนาะ ก็ตามสไตล์นะตื่นมาก็ต้องกินกาแฟนิดนึง ขอไปดริปกาแฟก่อน
May your heart always stay pure and true. May your glass always be filled up to the top, but even when it's not, don't ever stop. Dreaming as big as the open sky. Take that chance and don't think twice. Live, laugh, and love. Smile, give and never give up. Dream as big as the open sky. Take that chance and don't think twice. Take that chance and don't think twice.
วันนี้เมื่อเช้าตื่นมาก็
ใครสักคนที่ไม่ใช่เธอ
ลุยเลยนะ
เหมือนพี่เพียวพกสำรองมาด้วย
มีอยู่แล้ว อันนี้ก็คือจะเปิดแบบ
ไฮ อาบน้ำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือเก็บเต็นท์เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ อยู่ที่ลานดีโอร้อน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  <laughs> ไปยืนในออนนิ่งเราดีกว่า ก็สำหรับที่ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแห่งนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกไปแล้ว 290 สำหรับ 2 คนนะครับ พอดีเลยคนละ100นะครับ แล้วก็ค่ารถยนต์ 30 บาท ค่ากางเต็นท์อีกวันละ 30 บาทนะครับ เป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีนะคะฝนตก เย็นไม่ร้อนเลย
แต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่แบบไม่มีฝนก็อ้าวๆเหมือนกันเนาะ
ใช่
อบอ้าวเหมือนกัน แล้วก็วิวบอกตรงวิวดีวิวดีมาก
มีหมอกยามเช้าด้วย
ใช่ ห้องน้ำดีแต่ก็เรื่องอาหารนะครับ อย่าลืมหาเข้ามารับประทานกันข้างใน มีเรือโดยสารที่เห็นวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวต้องมีฟุตให้ดูอยู่นะครับ อันนั้นพี่เพียวเขาบอกว่าเขาจะรับ มีรอบเช้าตั้งแต่8 โมงมั้งครับพาไปเที่ยวในฝั่งเขื่อนเนี้ยพาไปเที่ยว2 ชั่วโมงแล้วก็กลับมานะครับ ก็สามารถเรียกเรือมารับได้นะครับ แต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายรู้สึกจะลำละ 800หรือไงเนี่ยแหละ ส่วนสะพานแขวนตรงนั้นเนี่ย ข้ามไปไม่ได้นะครับแต่ว่าเดินไปถ่ายรูปได้แต่เราไม่ได้ไปกันขี้เกียจเนาะ
เดินไปแค่ได้แค่ครึ่งสะพานหรือเปล่าไม่รู้
พี่เพียวบอกขึ้นสะพานไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็ต้องกลับมาแล้วก็หนึ่งรอบจะให้เดินได้ไม่เกิน20คนน่าจะเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักสะพานนะครับ ที่จอดรถที่นี่มีเหลือเฟือมากครับเยอะมากสัญญาณโทรศัพท์เต็มทุกเครือข่าย มีสัญญาณดีมาก
เล่นเกมได้
เล่นเกมได้นะครับ ส่วนที่เหลืออื่นๆก็น่าจะไม่มีอะไรห้องน้ำดีนะครับห้องน้ำเยอะ มีอะไรอีกไหมเนาะ
หมาไง
โอ้ใช่ เมื่อเช้าโดนหมาคุ้ยขยะนะครับก็ถ้าเกิดใครมาหนึ่งเลยอย่าให้อาหารหมาเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเกาะติดอยู่กับเต็นท์เรานะครับแล้วก็อาจจะไปรบกวนเต็นท์บริเวณรอบๆเราด้วย สองเลยคือก่อนนอนนะครับเก็บอาหารกันให้ดียกไว้ที่สูงหรือแขวนไว้เลยก็ยิ่งดีหมามันจะได้ตะกุยไม่ถึงนะครับเมื่อเช้านี่คือกัดถุงขยะเราขาดเหมือนที่เล็กวิวเลย
เละ
เหมือนที่เล็กวิวเลยอีหมาเวรตัวนั้น แล้วคราวนี้มันมาเป็นแก๊งด้วยนะที่เนี่ยมันมีประมาณ3ตัว5ตัวเยอะแยะไปหมดเลยก็ระวังเรื่องนี้นะครับ มีเรื่องอะไรอีกยุงเยอะ
ยุงเยอะตอน หัวค่ำเยอะไหม
หัวค่ำเรามีพัดลมอยู่ยังไม่ค่อยเยอะตอนกลางคืน
หัวค่ำไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าฝนยังตกอยู่ด้วยมั้ง
เฉอะแฉะยุงเยอะนะครับก็มาเยอะตอนดึกๆคือฝนตกเนี่ยมันคงบินกลับบ้านกันไม่ได้มันก็เลยอยู่ในทาร์ปเราแล้วก็กัดเราอุตลุดมากบวมไปทั้งตัวเลยเนี่ย มีเรื่องอะไรอีก น่าจะประมาณนี้เนาะ
ใช่
น่าจะหมดแล้วนะครับประมาณนี้สำหรับที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับถ้าเกิดใครจะมาก็ ลองมาอัปเดตเนาะว่าตอนมาแล้วมี feeling ยังไงใต้คลิปพวกเราได้เลยนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่ารอบหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย